คือเขาไม่ได้ support textile อย่างเพียงพอละ
อืม
เขาไปมุ่งอุตสาหกรรมอื่น
เขามีความลำดับความสำคัญอื่นในชีวิตเขา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปพุ่งเป้าไปที่อื่นค่ะเดียวกันเนี่ย
อืม
จีนพนักงานเย็บผ้าเนี่ยฮะ
อืม
ตอนนี้ รายได้เขาดีขึ้น
อืม
ความต้องการเขามากขึ้น
อืม
สิ่งที่ต้องการมากขึ้นเนี่ยคือมีเงินละเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
พนักงานคนหนึ่งมีเสื้อผ้าอยู่2ชุดทั้งปี
อืม
ใช่ไหมครับแต่จีนตอนนี้ไม่ใช่
อืม ฐานะดีขึ้น
ฐานะดีขึ้นอยากมีเสื้อผ้าอยากแต่งตัวเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนี้เขารับของจากต่างรับผลิตให้กับต่างประเทศตอนนี้เขา
อืม
เปลี่ยนใหม่ละเขาพุ่งเป้าไป
อืม
ทำ service
อืม
ผลิตเพื่อขายในประเทศมากขึ้น
อืม
จากเมื่อก่อนนี้เคย ขายต่างชาติ
อืม
ตัวหนึ่ง เหรียญ2เหรียญก็ขายแล้วฮะ
ที่เขาบอกบริษัทฝรั่งมา
บริษัทฝรั่งบริษัทญี่ปุ่นเอาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
จ้างผลิต เออ ฮะฮะ
ผลิตที่
เสื้อผ้า made in China หมด
Made in China หมด
อืม
นะครับตอนนี้ เขาเริ่มกลัวเพราะ China เนี่ยคนพนักงานเริ่มมีเงินมากขึ้น
อืม
เริ่มที่จะซื้อเสื้อผ้าเริ่มอยากมีเสื้อผ้าที่เป็นสีสีทั้งเมื่อก่อนใส่แต่สีเทาสีดำใช่ไหมครับไปโรงงานเดี๋ยวนี้ใส่สีสีหมด
อืม ไปโรงงานอ่ะฮะฮะ ครับ
มีแบบเบิร์แฟชั่น คนมีกำลังซื้อ
อืม
ขายได้ราคาดีกว่าโรงงานที่เป็นผู้ผลิตก็พุ่งเป้าไปที่จะทำให้กับตลาดในประเทศห้างสรรพสินค้าผุดเป็นดอกเห็ด
อืม อื
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนจีนเขาโตแล้วเขาก็คนก็ไปขายในนั้นเพราะนั้นราคาที่เขาเคยขายต่างชาติเขาก็
มอืมอืม คือเขาโตด้วยตัวของเขาเอง ฮะ
ขายไม่ได้
ไม่ได้
เขาก็ขายราคานี้ไม่ได้ละเขาก็อยากจะขาย
มันก็คล้ายๆเราที่เราโดนนะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าพอแพงขึ้นไอ้ตรงนี้มันก็ไม่มันทำไม่ได้ละ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็น benefit ของเมืองไทยเพราะว่า
อืม
ต่างชาติที่เคยไปผลิตที่จีนเนี่ยฮะ
อืม
เริ่มกลับมาที่ไทย
อ๋อก็เป็นโอกาสคนไทยอีกรอบหนึ่ง
เป็นโอกาสของคนไทยเป็นโอกาสของคนไทย
ฮะ และสิ่งทอไทยก็ไม่ตาย
เริ่ม ไม่น่าจะตายถ้าตอนนี้คนไทยที่เป็น
อืม
ผู้ผลิตการเมนต์หรือผู้ผลิตสิ่งทอเนี่ย
ครับ
ปรับตัวแต่ว่าราคามันก็ยังถูกอยู่นะฮะคือเขาก็ยังคาดหวังว่าราคาที่จีนไม่สามารถผลิตให้เขาได้
ฮะ คือไม่ได้ปรับตัวมาในลักษณะที่คุณณรงค์ไปทำกับคุณเชเลแต่ปรับตัวยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คุณณรงค์มองแล้ว
คือผมคิดว่าน่าจะปรับตัวในแง่ของการที่จะต้องดูเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปมากเข้าไปละเพราะว่าอย่างเช่นผ้าที่เราอยากได้ฟังก์ชันเราอยากขายผ้า
อืม อืม
ยืดชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ในราคาที่เขาต้องการซื้อได้แค่2เหรียญ3เหรียญ US ดอลลาร์เนี่ยแต่ว่าถ้าเราใส่ วัด ฟังก์ชันเข้าไปเช่น
อืม
anti bacteria
อืม
anti static
อืม
anti ไฟฟ้าสถิต
เออผมได้ยินอะไรนะเสื้อนาโนอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยป่ะ
มีลม ใช่ครับลมสามารถโกรกได้
อ๋อ
เวลาใส่หน้าร้อน
เออ
ก็ใส่สบายหน้าหนาวก็ใส่แล้วอุ่นวัตถุดิบต้องมีอะไรบ้างคือเอาตรงเนี้ยเข้ามาทำ
เออ อุ่น อย่างกับนิยายวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ
ฮะ
มันคุณสุรนันท์ ผมมีลูกค้าเนี่ย
ฮะ
เราก็ลงที่โทเรที่จีนนะฮะคุณเชื่อไหมครับเขาออเดอร์เนี่ย10 ล้านตัวต่อเดือนนะฮะ ผมขอแบ่งมาที่เมืองไทยเนี่ยผลิตแค่ season หนึ่ง4 ล้านตัวคนไทยผลิตไม่ได้นะครับ
กำลังไม่พอ
กำลังไม่พอ
อ๋อ
แต่เขาต้องการ 4 ล้านตัว
อืม
ในหนึ่ง season ส่งของ3
อืม
เดือน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับ
เราต้องมีการปรับ ครับแต่ว่าเนื่องจากเราลดไซส์ไปแล้วเราจะปรับกลับมาเนี่ยคนงานเราเนี่ยดันไปอยู่ในธุรกิจ
นั่นสิ อื่น
อื่นๆแล้วเนี่ยจะดึงกลับมาอยู่ใน garment เนี่ย
แล้วปรับแล้วเนี่ยก็ต้องถามคุณณรงค์ตรงๆว่าปรับแล้วมันมีความเสี่ยงไหมว่าวันหนึ่งมันจะ
ลำบาก
พลิกกลับไปอย่างนั้นอีก
อย่างน้อยก็5 ปี up
ก็โอเค
10 ปี up ก็โอเคเพราะว่าจีนมันไม่สามารถผลิตได้มีประเทศไหนในโลก
อืม อืม
ที่จะมีกำลังผลิตได้อย่างจีนยกเว้นอินเดีย
อืม
คนก็วิ่งไปทุกอย่างก็วิ่งไปบังคลาเทศตอนนี้
อืม อืมบังกลาเทศใช่
ใช่ไหมครับ
ซึ่งก็มีความเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งก็มีความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งเพราะว่าบังคลาเทศเนี่ย
ฮะ
คนที่จะทำ garment ได้เนี่ยต้องมีความอดทน
อืม
ต้องมีความละเอียด
อืม
ซึ่ง คนอินเดียผมไม่ทราบว่าจะมีความละเอียดขนาดไหนแต่ว่า
อืม
เวลาไปผลิตที่บังคลาเทศเนี่ย
อืม
เราก็เจอปัญหาเยอะ
คือต้องยอมรับว่าคนไทยหรือคนทางแถบเนี้ย
ใช่ในเมื่อเรามีต้นทุนของเราอยู่แล้วเนี่ย
ดีกว่า
เรา ใส่ต้นทุนเข้าไปไหมอย่างผมทุกวันนี้ผมมีลูกค้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะทุกวัน
อืม
เพื่อที่จะมาดู garment เพื่อที่จะมาหาโรงงาน
อืม อืม
ที่จะทำ China plus one คือเขาไม่กล้าเสี่ยงกับ China ละ
อืม
ปีหน้าเนี่ยเขาตายแน่ๆถ้าเขายังไม่หาแหล่งการผลิตที่อื่น
อืม เพราะฉะนั้นเขาต้อง plus one คือต้อง
ใช่ครับ
มีตัวรองรับอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็สามารถกลับไปเป็นตัวรองรับนั้นได้
ใช่ครับแล้วอย่างประเทศไทยมีอะไรที่ น่าสนใจกว่าเวียดนามเยอะใช่ไหมครับเวียดนามมีโรงงาน
ครับ อืม
garment เยอะก็จริงมีอะไรเยอะก็จริงแต่ว่าหลายๆอย่าง
อืม อืม
facility หรือว่า infrastructure เขาก็ยังสู้ไทยไม่ได้
เพราะฉะนั้นคนณรงค์ที่คนเขาบอกว่าเวียดนามจะแซงเราในทุกด้านเนี่ยมันไม่ใช่เสมอไป
อ๋อคงผมสำหรับผมคิดว่า ยากยังแต่ว่าถ้าคนไทยไม่ทำแน่นอนอนาคตเขาแซง
อ่า
เพราะว่าโรงงานไปทำที่นู่นเยอะมาก
คือถ้าเราไม่ปรับตัวเขาก็แย่งเราไป
ใช่ครับใช่เขาแย่งไปยิ่งตอนนี้เป็นช่วงโอกาสที่จีนกำลังเปลี่ยน
ครับ
ผมเรียกว่าจีนกำลังเปลี่ยนแผ่นดินของ garment เนี่ย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยได้ผลประโยชน์สุดๆ garment ทุกคนทราบนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังพยายามที่จะทำอย่างไรที่จะรองรับญี่ปุ่นติดปัญหาอยู่อย่างเดียวคือเรื่องราคาเพราะลูกค้ายังติดอยู่ว่าราคาถูกจากจีนเนี่ย
อืม อืม
จะเอามาใช้ที่เมืองไทยได้แต่ว่าเราใช้ไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเราต้องหาอะไรที่ใส่ให้กับลูกค้า
ตรงนั้นกลายจีนกลายเป็น benchmark ไป
ใช่ครับ
ต้องพยายามสร้างใหม่
ใช่ไหมต้องพยายามสร้างใหม่
ทีนี้กลับมาอีกด้านหนึ่ง
ครับ
กลับมาอีกด้านหนึ่งตรงนั้นเรื่อง mass ผมว่ามีโอกาสฟังแล้วมีโอกาสทีนี้
ครับ
อย่างพาสยา
ครับ
อย่างมาในแนวนี้เนี่ย เข้าไปลุยตลาด สูงสูงเนี่ย
ครับ
เราก็ยังติดอยู่เหมือนกันใช่ไหม คือเราได้บางยี่ห้อได้บางแบรนด์อย่างเงี้ยประสบความสำเร็จถ้าเกิดมีคนอยากตามไปในรูทนี้เนี่ยเส้นทางเนี้ยคุณณรงค์แนะนำยังไง
ครับ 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 ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปเนี่ยตลาดที่เรากำลังจะไปเนี่ย
อืม
เขาต้องการอะไร
อืม
นะครับ
ไปได้ทั่วโลกใช่ไหม
ผมก็ไปได้ทั่วโลกครับไปได้ทั่วโลกแต่ว่าอย่างเช่นพาสยาจะไปยุโรปจะไปทางยุโรป เช่นปารีสอังกฤษหรือปารีสอังกฤษก็แตกต่างกันละฮะเราก็ต้องเลือกสินค้าอย่างจะไปแถบยุโรปเหนือสแกนดิเนเวียน
อืม อ่า โอเค อืม
ก็อีก taste หนึ่งละ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะขายใคร
ใช่ครับ
แล้วเอาตรงนั้นมาปรับ
ใช่ครับแล้วก็ต้องมีเทคโนโลยีมีโนว์ฮาวอะไรใหม่ๆที่เราก็ต้องไปดูด้วยอย่างผมเองก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายเขาที่เราจะไปอเมริกาเนี่ย
อืม
กฎหมายเขาตอนนี้กำลัง concern เรื่อง flame retardant
อืม
ก็คือไม่ให้มันไหม้ไฟ
อืม
มันผ้าต้อง
เขากลัว
นะครับแล้วก็สามารถป้องกันรังสี
นะ
UV โน่นนี่นั่นเกี่ยวกับภาวะของโลกร้อน
อืม
global warming อะไร
อืม อืมอืม
คนก็จะมาคิดเอ๊ะทำไมเกี่ยวอะไรกับผ้าได้ไหม
อืม
ได้เราก็ต้องใส่เทคโนโลยีลงไป
เกี่ยวอยู่แล้ว อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็พวกนี้ต้องคิดกลับมา
ใช่ต้องคิดกลับมาครับ
ช่วงสุดท้ายนี่คุณณรงค์เราก็พูดในตลาดหลายๆตลาดมีผู้ชมของเราเนี่ยเป็น พูดตรงๆเลยพื้นบ้านเลย
ครับ
ยังอยู่ในสิ่งทอมือพื้นบ้านเนี่ยแล้วก็ทำโอท็อป
ครับ ครับ
แล้วก็มีความคาดหวังเหมือนกันว่าไอ้โอท็อปเหล่านี้ มันจะกระโดดไปสู่ตลาดโลก
ครับ
คุณณรงค์แนะนำยังไงถ้าเกิด
คือถ้าลองชาวบ้านจริงๆเนี่ย
อืม
ก็ยากนะครับ
อืม ต้องยอมรับใช่ไหม
ยากที่เขาจะก้าวกระโดดเพราะว่าเขาไม่ได้เคยออกไปสู่ในจุดบางจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ตรงเนี้ยรัฐบาลอาจจะต้องเข้าไปเสริมแล้วเข้าไปแนะนำ
อืม ครับ
คือ ทุกคนคิดจะโอท็อปหรืออย่างเดียวเนี่ยผลิต จริงๆเป็นสิ่งที่ดีที่เรามีภูมิปัญญาเรามีวัฒนธรรมตรงนั้นแต่เขาไม่สามารถต่อยอดอะไรออกไปได้
อืม ครับ อืม
บางอย่าง
อืม
ซึ่งตรงนี้ฮะผมว่า
มันต้องเป็นรัฐ
รัฐบาล มันต้องเป็นรัฐที่จะต้องเข้าไปช่วยคราวนี้เข้าไปช่วยเนี่ย
ตอนนี้รัฐก็พยายามเข้าไปช่วยกันอยู่ ฮะ อืม
ต้องจริงๆจังๆนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาช่วยปุ๊บแล้วก็ไปเปิดบูธ
อืม
ต่างประเทศแล้วก็ไปขายกันแบบ
อืม คืออันหนึ่ง
มันต้องทำอะไรหลายๆมันต้องทำอะไรเยอะนิดหนึ่ง
มันต้องกลับมาอย่างที่คุณณรงค์พูด มันต้องภาคการผลิตด้วย
การผลิตด้วยสามารถเอาไปทำ
อืม
จากโอท็อปภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
อืม
สามารถที่เวลาลูกค้าออเดอร์แล้วเนี่ย
อืม
มันสามารถ repeat order ได้ไหม
อืม
เนื่องจากว่าชาวภูมิปัญญาชาวบ้านบางทีออกมาปุ๊บเนี่ย
อืม
คุณภาพเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ได้ เท่ากับ
แต่เขาเป็น handmade
standard ใช่ไงฮะ
มันช่วยไหม
ก็อาจจะได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันตลาดมันเล็ก
อืม
มันก็จะได้ไลฟ์สไตล์คนที่ต้องการ handmade หรืออะไรนั้น
อืม
ซึ่งมันน้อยมันไม่สามารถที่จะเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆได้หรือเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลางได้ที่จะต้อง
อืม
ขายได้ในราคาใน volume พอสมควร
ซึ่งมันน่าจะทำได้
นะก็จะทำได้ก็จะต้องแยกให้ชัดเจนเลยอย่างเช่นจะไป
เพราะถ้าเผื่อพูดภูมิปัญญาไทย
อันนี้พอสามารถจะทำได้ช่วยสนับสนุนยังไงไป
อืม
จอยไปรวมกับทางภาคอุตสาหกรรมได้ไหม
อืม
อันนี้เป็น handmade จริงๆเป็นของที่อนุรักษ์จริงๆสำหรับตลาดบนที่มัน
อืม
niche จริงๆ
พิเศษจริงๆก็ว่าไป
พิเศษจริงๆก็ว่าไป
อืมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพัฒนาการของมัน
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดรัฐทำได้ก็ดีไม่งั้นก็ต้องหา
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการ
ใช่ครับ
อาจจะเล็กกว่าทอเรหรือว่า
ครับ
อะไรก็ตามเนี่ยมาช่วยกัน
ครับ ครับครับ
มัน มองไปแล้วเนี่ยคุณณรงค์มองไป5 ปี10 ปีข้างหน้าเนี่ย สิ่งทอไทยน่าจะยืนอยู่ที่ไหน ที่มันจะได้ผลประโยชน์ของเรามากที่สุดกับประเทศเรามากที่สุด
ก็น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นเพราะผมคิดว่าสิ่งทอไทยตอนนี้เนี่ย
เพราะเมื่อกี้เราคุยกันหลายระดับนะ
เริ่มที่จะปรับตัวสำหรับคนที่ยัง อยู่ใน
มีระดับใหญ่
ครับ
อย่างคุณณรงค์ถือว่าระดับใหญ่
ครับ ครับ
อันนี้ไปได้
ก็น่าจะไปได้กลางก็ไปได้
อืม
เพราะว่าตอนนี้ไชน่าเริ่มมีปัญหา
อย่างที่พูดฮะ
การผลิตก็เข้ามา support ตรงนั้นก็จะทำให้
ฮะ
ยกระดับไปได้ด้วยกันทั้งสิ่งทอระดับกลาง
เออ ฮะ
กับ garment นะครับเพราะว่า
ฮะ
<coughs> บางทีเราไม่ได้ส่งสินค้าที่เป็นผ้าผืนออกไปอย่างเดียว
เออ
เรามีสินค้าสำเร็จรูปด้วย
อืมอืม
ที่ซื้อผ้าแล้วก็ไปตัดเย็บในประเทศไทยแล้วก็ส่งออก
อืม อืม เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ด้านนี้มันจะเปลี่ยนไปทางไหนบ้าง
ก็ขึ้นอยู่กับ
โดยไม่ต้องเล่าความลับของทอเรให้ฟัง
ครับคือขึ้นอยู่กับนั่นนะครับขึ้นอยู่กับ บริษัทแต่ละบริษัทนั้นๆว่า
อืม
จะมีเอาโน้ตฮาวเอาเทคโนโลยีมาใช้ขนาดไหน
อืม
แล้วบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรหรือบริษัทที่ผลิตพวกสารเคมีหรือว่าพวกสีพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วเพราะ
อืม
เขาก็คิดอะไรใหม่ๆ
จำเป็นใช่ไหมครับที่ทุกบริษัทไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยจะต้องมี ที่เขาบอกวิจัยและพัฒนา R&D เนี่ย
ผมว่าจำเป็นที่สุดเราจะเติบโตไม่ได้เลยถ้าบริษัทเราไม่สามารถ วิจัย แล้วหาสิ่งใหม่ๆให้กับบริษัทเราเนี่ย
อืม
ก้าวเข้าไป สู่แข่งขันในตลาดโลกเราไม่งั้นเราก็ก๊อปปี้อย่างเดียว
อืม
คนทำแล้วเราทำอีกทำแล้วเราทำอีกนี่ฮะ
เราไม่ได้ราคา
ไม่ได้ราคาอย่างยกตัวอย่างของโทเรเราก็คิดเส้นด้ายขึ้นมาพิเศษที่เป็น Heat Technology
อืม
ที่ผมเล่าเมื่อกี้ฮะ
อืมอืม
ตัวเนี้ยไม่ต้องขายคนอื่นนะฮะขายลูกค้าเจ้าเดียวที่ชื่อ Uniqlo เนี่ยฮะ
อืม
ปีหนึ่งเดือนหนึ่งก็10 ล้านกว่าตัวละฮะ คุณสุรนันท์ก็ลองคิดดูว่าจะ consumption ในการผลิตเส้นด้ายมาใช้เนี่ย
มหาศาลแค่ไหน
มันมหาศาลขนาดไหน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลงทุนดีๆจังหวะดีๆเนี่ย
ครับ
มันก็ไปได้เลยด
ใช่ครั้บมันต้องมีความคิดอะไรที่ออกไปนอกกรอบ
วยตัวเอง อืม
ด้วยมีความคิดใส่ความคิดสร้างสรรค์ที่ทุกวันนี้เราฮิตกันเหลือเกินคำนี้นะครับ
อืม อืม อืม
ต้องใส่เข้าไปต้อง วิจัย
อืม
ความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวแล้ววิจัยทำออกมาได้ไหมไปทำ market research หลาย ๆ อย่างไปด้วยกันทุกอย่างไปด้วยกันได้ไหม
อืม ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณณรงค์มากได้ความรู้อย่างมหาศาล
ครับ ครับผมไม่ซัก
และหวังว่าผู้ประกอบการจะเอาไปปรับใช้ได้
ได้ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบพระคุณมากครับ ครับนั่นก็คือคุณณรงค์เลิศกิจศิรินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Textile Gallery จำกัด ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับรายการ KonThaiKhemKheang เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์เราจะนำเรื่องราวสาระอย่างนี้ครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง แล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้โดยตลอดนะครับถ้าเกิดมีข้อคิดเห็นประการใดแน่นอนส่งข้อคิดเห็นมายังกระทรวงพาณิชย์หรือทางรายการได้เสมอนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณณรงค์เลิศกิจศิริขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ